บ่บ่
ยังบ่ทันมีครอบครัวยังบ่เคยผ่านการแต่งงานเลย
อืม
อืม ยังบ่ทันเคยมีการแต่งงานแต่เทื่อขึ้นมาเนาะ
แม่น
เป็นสาวโสดเว้าซั่นซะเนาะ
เจ้าแม่นแหละ
สาวโสดที่ว่าบ่เคยมีครอบครัวจักเทื่อเนาะ
เลย
แม่น
แบบไรคะมันเปิดใจนี่หานุ่มๆแบบนุ่มๆแบบไรฟังใดบ่
อยู่ไสก็ได้อยู่ประเทศลาวต่างประเทศก็ได้นะได้ก็ได้ เพราะว่า
อืม
อืมก็
โดยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เพื่อนสกุลสุคนเนาะหรือว่าจะเป็นพี่น้องภายในหรือว่าต่างประเทศก็มาพบมาพ้อกับสาววาสนา ตอนเวลาเที่ยงๆมื้อนี้เนาะมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาทางเซโนพี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะมาหาสาวโสดหน้าใหม่ ยังบ่ทันได้เคยมาถ่ายทำกันจ้าเถื่อมาเป็นครั้งแรกครั้งทำอิฐเนาะยังบ่ทันได้ฮู้ชื่อเสียงเนียงนามหรือว่าสาวโสดหรือว่าสาวแม่ห้างแม่ใหม่ยังบ่ทันได้ฮู้เนาะอันนี้เนาะก็มาเป็นสัมภาษณ์พร้อมๆกันพ่อแม่พี่น้องเลยว่า สาวโสดคนนี้ขึ้นอายุเท่าไหรกลับไปทักทายถ้าหนุ่มๆท่านใดสนใจก็รอรุ่นรอส้มหรือว่าสามารถกับผักก็ติดตามก็ได้ก็แชร์ให้ก่อนเนาะจังเข้าไปสัมภาษณ์สาวโสดพร้อมๆกันกลับมาฮอดเทือนกันแล้วตอนนี้ก็เข้าไปสัมภาษณ์หรือว่าโอ้ร่วมกับเพื่อนกันเลยเนาะสบาย
โอ้ยสบายดี
สบายดีเด้อ
ดีเด้
สบายดี
อเนาะ
แม่นทางอาทีมงานเฮาก็สิขออนุญาตถามชื่อวรรณสวัสดิ์เนาะเพราะทางเฮาก็เป็นครั้งทำอิฐ
โดยโดย โดย
เนาะที่ได้มาถ่ายทำเพิ่นเนาะ
แม่น
โดย
โดย
อ่าในใดก็ทางเสมอเองก็สิได้ขออนุญาตถามชื่อกันเนาะชื่อว่าจังไดเนาะ
เลยสบายดีข่อยสื่อสุขเด้อเอ่อเอิ้นเออแม่นแหละสื่อสุขชื่อแท้สื่อสุขสวรรค์จักสิว่าจังได๋เนาะก็ว่าสุข
โดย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 
ก็ได้ซื้อสาสุกว่าง่ายใช่เนาะ
แม
แม่นแม่นแม่น
่น
อืม
อืมเป็นผู้สาวโสดเนาะอายุจักปีก็
ไอ้
29
โอ
อายุสักเก้า
้
29 ปี
ปีเนาะ
แม่นแล้ว
โดยโดยโดย
อืมกำลังมันดูดีเนาะสักเก้าปีสามสิบยังเจว
แม่น อืมแม่นแม่น
อีกหน่อยก็สิ30เลยเนาะ
ที่เขาสามสิบเลย
แม่นอีกปีหน้าก็30แล้ว
โอ
สิเป็น30 ยังแจ๋วแล้วนี่
้ แน่
เลย
เอาขึ้นสามสิบซะยังเดียวปีเดียวนึงเนาะ
แม่นเอ้า30ก็30
เป็นอะไรไม่ได้ไปทางไหนบ้างมันนี้นะ
บ่มื้อนี้บ่ได้ไปไสก็ฝนตกก็ไปนั่นไปนี่ก็ยากแหน่ก็เลยบ่ได้ไป
เพราะว่าการเดินทางเนาะ
แม่นยุ่งยากมันเปื้อนอิสังนี่แหละ
เปื้อนทางกาเนี่ยเขามากาเปื้อนเมินเนาะ
บ่แม่นง่าย
โหได้ทางหลังเนี่ยก็เป็นนองบ่คือจังใดนี่นะคือว่ามัน
แม่นเป็นหนองแล้วก็ถม
บ่บ่บ่ได้ถมเพียงพอเนาะมันก็เลยอ้างไปหันเลยเนาะ
ถมนำ แม่น แม่น
แม่นก็คือว่าช่วงนี้คือว่าฝนนี่ตกทุกมื้อเนาะ
แม่น
แม่น
เกือบจะทุกมื้อเลย
โอ้
เกือบสิท่วมแล้วค่ะ
โอ้โนจะโดนเพื่อนก็ลืมบอกว่าสวัสดิ์ตาดีเนาะมาเนี่ยเห็นว่าทุกอย่าง
สิท่วม เห็นเจอไปด้วยทั้งหมด
อื ม
นั่นแหละก็ได้มาสังเกตเบิ่งเฮือนกันแน่ก็สิถามบัดนี้เนาะที่ว่าเพิ่นออกมาคลิปเมื่อนี้หรือว่าจังใดนี่เพิ่นก็เปิดใจบ่
แม่นแล้วเปิดใจ
อืมทางเจ้าก็ยังบ่ได้มีครอบครัวบ่
อืม
ยังบ่ทันมีครอบครัวยังบ่เคยผ่านการแต่งงานเลย
อืม
อืม ยังบ่ทันเคยมีการแต่งงานจักเทื่อขึ้นว่าเนาะ
แม่น
เป็นสาวโสดเว้าซั่นซะเนาะ
เจ้าแม่นแหละ
สาวโสดที่ว่าบ่เคยมีครอบครัวจักเทื่อเนาะ
เลย
แม่น
แบบไรคะมันเปิดใจนี่หานุ่มๆแบบนุ่มๆแบบไรฟังใดบ่
อยู่ไสก็ได้อยู่ประเทศลาวอยู่ต่างประเทศก็ได้นะได้ก็ได้ เพราะว่า
อืม
อืมตอนนี้ก็คือแบบว่าเอออยากสร้างครอบครัวอายุก็หลายแล้วก็แบบพร้อมที่อยากเอออยากเปิดใจบางเทื่อแบบ มีแบบเพิ่นแบบมักเข้ามาอิหยังก็โอเคนะก็แบบ
เลย
อ๋อโดย
อยากสร้างครอบครัว
สมมติว่าขึ้นเขามาโอ้มาร่วมกะ พร้อมสั่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ๆแม่น
เจ้าแม่นแล้ว
อืม
อืมเพราะว่าทางเอื้อยนี่ก็29ปีแล้วเนาะก็คือสิอยากมีอยากสร้างแล้วล่ะเนาะ
แม่น
เลย
แม่น
แม่นเพราะว่าบางคนนี่ยังบ่ฮอดนี่ซ้ำเดะทางผู้หนุ่มๆนี่ก็ไปอยู่ไสเด้จะว่าปล่อยปละละเลยเอื้อยจน29ปีเนาะคือว่าบ่มาจักเทื่อนี่เนาะ
เคลียร์
อืม
คือว่าเนาะแบบเรื่องแบบผู้บ่าวถ้าถามว่าเออที่ผ่านมาเคยมีเคยล้มมาล้มแต่ว่าแบบอยู่เออล้มกันประมาณเดือนสองเดือนมาค่ะแบบ มันบ่มั่นคงมันจะเลิกลากันไปกะเออไปไปไปมาแล้วก็แบบว่าผัดคบเขาแบบเขาคบแบบว่าเออวางว่าอยากสร้างครอบสร้างครัวเนาะแต่พอแบบเขาเจ้าเขาก็บู้แนวคิดเขาเนาะ
เลยเลย
จะเขาสิคิดว่าเออวางว่าอยากสร้างอยากสร้างหรือว่าอยากคบแบบผ่านๆไปบ่หรือกะบ่ฮู้แต่ว่ามาคิดเบิ่งคักๆว่าเออ ลองว่าบางเทื่อมีโอกาสลองหาอ่าส่องทางอันช่องทางทางช่องยูทูบเบอร์บางเทื่อเพิ่นเออแบบหาคนแบบที่จริงใจแล้วก็อยากคิดอยากสร้างแล้วก็อยากมีหยังไปพร้อมกันก็เลยเออลองเปิดใจลองเบิ่ง
เลยเลย
อ๋อโดยโดย
อืม
เพราะว่าลองคบมากก็มีแต่ล่ามเดือนกับบ่มั่นคงเนาะแบบนั้นเนาะมีแต่ผ่านไปแล้วก็บ่แม่นเนื้อคู่วันนี้ก็เลยเปิดใจดูกว้างอีกเทื่อนึงลองเบิ่งเนาะ
แม่น แม่น เจ้าแม่นแล้ว
บัดที่นี่ก็เลยแบบนุ่มๆนี่ต้องการสเปคอายุเท่าไหร่
แต่สำหรับอายุเนาะมันบ่เป็นประเด็นว่าที่แบบว่าเออสิได้แก่บ่หนุ่มบ่หรือว่า แบบ แต่ก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าแม่นสเปกแท้ๆก็อย่าเอาอายุแก่แน่เพราะว่าถ้าว่าคบแบบเอออายุเนาะมันก็ต่างฝ่ายต่างใจร้อนมันก็สิเข้ากันบ่ได้แบบว่าเออมันก็สิผิดสิเถียงกันถ้าว่าเออคบคนแก่บางเทื่อเพิ่นก็เออใจเย็นด้วยอิหยังก็ว่ากันไปค่อยแก้ไขถ้าว่ามันมีเรื่องอิหยังผิดพลาดหั้นน่ะ
เลยก็ใครแน่ขึ้นใหญ่กลัวาเนาะ
อืมโดยโดย
แม่น
ถ้าเป็นเด็กน้อยกลัวก็สิยุ่งยากในชีวิตการใช้ชีวิตสิคู่เนาะมันจะ
โดย
แม่นแหละ
บ่มั่นคงอีก
เจ้า
เพราะว่าบัดนี้ชาวช่างก็คือว่าอยากมั่นคง อยากมีครอบครัวสมบูรณ์แบบเนาะ
แม่น
นั่นแหละคือสเปคก็คือว่าคนสูงคนต่ำคนอย่างนี่บ่มีอยู่บ่
บ่มีสเปกแนวใดก็ได้ขอเพียงแต่ว่าเออถ้าเขามาในชีวิตหรือว่าสิเขามาคบมาขอมาแต่งมาสร้างมาสาแหละแนวใดก็ได้บ่เลือกว่าเออเออหล่อบ่สูงบ่ต่ำบ่เตี้ยบ่อันนี้บ่เลือก
มีบ่มีในสเปคอันนี้นะเนาะ
แม่นแม่น
แบบใดก็ได้เนาะ
แบบใดก็ได้
แม่มาใจดีเนาะ
อืม
ใจดีขอเพียงแต่อย่าพิการนะ
อืมแต่การขึ้นแหละคือกันว่าอะไรแบบ
แม่น
สูบพืชสูบยากะบ่ไหวได้เนาะ
ก็ถ้าเออดำข้างดำข้างเนี่ยเออก็ได้ก็บ่ถึงกับว่าสิบ่อั่นบ่ให้สูบเลยหั้นนะ
อืม
ข้างคาวมันอาจสิบ่มีดอกยันตลอดชีวิต
ก็
คันได้สูบเลยเนาะ
คำคนสูบยาเนี่ยได้สูบตลอดเนาะ
แม่น แม่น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 
แต่คันว่าบ่เกินไปพอดีพองามก็ได้เนาะ
แม่นพอดีพองามอืม
คันคือกินเหล้ากินเบียร์หั้นนี่ก็แบบเอาเวลาไปงานไปหันไปนี่ก็ได้แบบนั้นเนาะแต่ให้กินแบบติดเป็นชีวิตจิตใจแบบสั่นก็บ่ไหวแล้วเนาะ
เจ้าแม่นแหละ
โอ้ย
แม่น
ทางสาวโสดนี่ก็แบบมักกินดื่มคือกันบ่
บ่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 ได้ค่อยไปไส
อืมบ่
แต่อยู่แต่อยู่เรือนมาฮอดยามไร่ยามนาก็ไปอั่นลงไร่ลงนาบางเทื่อก็ไร่นาตัวเองแล้วก็ไปหารับจ้างนะคะส่วนหลายนี่บ่บ่มักไปแบบไปเที่ยวกลางคืนบ่ได้ค่อยไปปานใด
อืม
แต่ถ้าว่าโดนๆมีไปบ่ก็มีแหน่ก็บ่บ่ถึงขั้นว่าสิบ่ไปเลย
โดยโดยมีมีเวียกงานรองงานหยังไปกับหมู่สังสรรค์นิดหน่อยก็มีมั่งเนาะคนเฮาก็มีทุกคนไปน่ะเนาะ
เจ้าแม่น แม่น
คือว่าอยู่เฮือนนี่ก็อยู่กันจักคนอยู่เฮือนนี่นะ
อยู่ห้าคน
หาคน
มีมีพ่อแม่แล้วก็น้องสองคน แล้วก็
อืม
หลานเพิ่นหาก็มาอยู่นำรวมทั้งหมดก็หกคน
อืม หกคนทางหลานเนาะ
แม่น
แปลว่าหลานนี่ลูกของไผหลานนี่
ลูกของน้องชาย
อืมน้องชายเนี่ยมีครอบครัวแล้ว
แม่น
แต่หากบ่ได้มาอยู่น้ำบ่น้องชายนะ
แม่อ้นอันเพิ่นมาเข้าทหารอยู่เพิ่นเป็นทหารอยู่นี่เด้แต่เพิ่นเลยอั่นมาอยู่เรือนนำแม่นี่แล้วก็เอาหลานมาอยู่นำห้องเข้าโรงเรียนนี่
อืม
เมียเพิ่นผัดอยู่บ้าน
อ๋อก็เลยมันอยู่ใกล้นี่ก็เลยมาอยู่นำแม่ซะเนาะ
อ๋อโดย
แม่น
อืมเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าแต่ละปีกับแบบไรกุ้มอยู่กุ้มกินอยู่บ่
มันก็เป็นบางช่วงถ้าบางช่วงน้ำท่วมอิหยังก็ก็บ่ได้ แต่ถ้าว่าคือแบบยามนี้เนาะมันฝนก็มันก็ทางบ้านมันก็บ่หลายปานใดก็น่าจะโอเคอยู่น่าจะได้อยู่
อืม อืม ก็พอได้กินนะคะน้ำท่วมกับรุบเนาะบางปีก็
แม่น แม่น
ปีได้ปีบ่นั่นแหละ ทางสาวโสดเฮาก็ขึ้นก็เปิดใจหาหนุ่มๆที่บามาสร้างครอบครัวนำอีกเทื่อนึงเนาะ
แม่ แม่น พร้อมสร้างสาเลยเนาะว่าทางเอื้อยเพิ่นนี่ก็บ่เคยจักเทื่อเนาะ
โดย โดย
แม่น
ก็แบบอยากมีหั้นล่ะเนาะ
แม่น
เพราะว่าก็โสดโดนนานแล้วตั้งแต่เพิ่นก็ยังบ่ทันมีเนาะ
แม่น
ยังบ่เคยมีครอบครัวจักเทื่อ
ยังบ่เคยสร้างครอบครัว
แม่น
อืมแต่เจ้าน่ะบ่เคยไปบ่ไทยไปหยังเคยไปไทยอยู่บ่
ยังบ่เคยไป
เออยังบ่ไปประเทศเออโอ้
อืมบ่เคยไปสักเทื่อเนาะ
เจ้าแม่นแหละบ่เคยไปมีแต่คันว่าช่วงแบบเวลาบ่มีเวียกแล้วก็ไปหาเฮ็ดเวียกรับจ้างแต่จั่งเก่งก็มีแต่ฮอดเวียงจันทน์ไปหาแบบ
เสียผ้า
แบบเฮ็ดเวียกบ้านบ่แบบเป็นอันเสิร์ฟเพอแบบอิหยังอยู่ในร้านอาหารอิหยังหั้นนะค่ะ
อ๋อน่ะมีแบบนั้นเนาะ
ก็แม่นมี
อืมแต่หากบ่เคยไปอยู่ไทย
แม่น
สมมติว่ามีหนุ่มๆพังถอกพังไทยแบบนี้ขึ้นมาสนใจได้สะสิไปเที่ยวไปเด่นหยังก็ไปได้อยู่บ่
ไปได้คันมี
เออแต่ว่าหาไปอยู่เลยได้สะ
ไปได้ ถ้าไปอยู่เลยอันนี้ก็ขอเว้าอีกอีกเทื่อหน้าเนาะมันก็บ่บ่แน่นอนนะคือสมมุติว่าเราต้องเบิ่งใจกันไปก่อนถ้าว่าคบในกรณีคบอ่าฝั่งอันทางฝั่งไทยเนาะ
เลย
ถ้าว่าเออเพิ่นเป็นคนแนวใดนิสัยดีบ่ถ้าว่าผิดเถียงกันสิบ่ตบบ่ตีหยังเออน่ะ บางทีน่าจะเออจะโอเคจะไปอยู่ได้ เพราะว่ายังบ่รู้เนาะว่าสิเป็นจั่งใด
อืม ยันว่าคำว่าขึ้นเอาเราบ่รับผิดชอบชีวิตเฮาก็บ่กล้าไปอยู่นำได้เนาะ
แม่น
แม่นเราต้องท่าเบิ่งตัวจริง
อืมมันกันคุยกันเข้าใจเรื่องหนึง
คันว่า โดยคันว่าพ้อกันโอ้ลมแล้วถูกใจกันถูกต้องกันหั้นนี่ก็ค่อยว่ากันทีหลังเนาะเอื้อยเนาะ
เจ้า แม่นแม่น
เลย
ตอนนี้ก็ทางเอื้อยเพิ่นก็ยังให้คำตอบบ่ได้หั้นล่ะเนาะ
เจ้า
เพราะว่าตอนนี้ก็ยังบ่ทันมีหนุ่มๆมาโอบมาลบเนาะ
แม่น
เออ
ก็สิมีตอนนี้ล่ะ
สาธุให้มีแหน่เด้อ
ถ้ามีหนุ่มมาฮักมาชอบนี่สิประมาณจักอันเดือนสิตกลงปลงใจสิเป็นแฟนกับเพิ่น
ก็อันนี้ก็มันได้ถามว่าแบบ ถ้าแม่นถ้าแล้วก็แม่นแบบคือเราก็ต้องแบบลมกันทุกๆมื้อแต่ถามว่าไวสุดก็สิประมาณห้าเดือนหรือว่าสามเดือน เพราะว่าเราเราคบกันประมาณสองสามเดือนนี่น่าจะรู้นิสัยใจคอว่าเออเป็นคนอารมณ์ใจร้อนบ่หรือว่าใจดีบ่มันก็ต้องเบิ่งออกอย่างอย่างน้อยหั้นนะ
แม่นอยู่
บ่แม่นว่าสิหมายความเบิ่งเบิดทุกเรื่องเลย
แม่นอย่างน้อยก็ต้องเบิ่งอารมณ์ไปก่อนเนาะว่าอารมณ์นี่
ก็ แม่น
อารมณ์เป็นคนที่โหดร้ายอยากให้แล้วก็แบบขึ้นเลยบอแบบนี้เนาะ
โดย
ข้าวนั่นแหละ
ก็ต้องแบบว่าเอาคนที่ว่าใจเย็น
แม่น
เวลาพูดคุยมีเหตุผลเนาะอืมทางสาวโสดเขาก็ขึ้นก็มีเหตุผลของเพิ่นเนาะ
แม่นก็เว้าง่ายๆคือคบกันไปก่อนเนาะคบแล้วก็เบิ่งนิสัยใจคอกันไปเรื่อยๆเนาะ
เลย
แม่น
คันว่าแบบสี่สามเดือนห้าเดือนที่เอื้อยเบิ่งมานี่ก็คือเบิ่ง
น่าจะออกแล้ว
อารมณ์เพิ่นก่อนว่าเป็นแนวใดจั่งใดก็คบแล้วก็ค่อยศึกษาเรียนรู้กันไปเนาะคบกันแล้วก็เนาะ
แม่นแล้ว
เออ
โดย
ก็คือเขาก็สิถามเรื่องอันทั้งเทื่อทั้งคนเก่าแบบเฮาก็เลยได้ถ่ายถ้ำนี่ถ่ายแบบว่า ให้เห็นบ่ได้เห็นเบิดสักส่วนเนาะก็คือว่าน้ำหนักขึ้นนี่ประมาณเท่าไหร่
น้ำหนักตอนนี้ประมาณหกสิบหกสิบสอง
หกสิบสองความสูงเลยค่ะ
ประมาณก็ประมาณน่าจะประมาณอยู่ห้าสิบห้าสิบเจ็ดห้าสิบหกนี่แหละ
ร้อยห้าสิบหก
แม่น
ประมาณนี้เนาะก็พอดีเป็นสาวอวบๆพอดีงามเนาะ
อืม แม่นสาวแบบ
น้ำหนักกับอันนั้นกับซูซีกันนะ แบบว่าพอดีเนาะ
แม่น
แม่น
ส่วนหลายเขาเจ้าสิมักสาวแบบอวบหั้นแหละเนาะเพราะว่า
แมน
แบบมันกอดบ่ได้ก็อุ่นเบิดหั้นนะ
แมนอยู่
ถ้าแม่นยามหนาวน่าจะเสืออยู่เด้อคันยามร้อนนี่
ยำห่อนไปไผไปมันบ่จากวันนมๆได้สิไปไผไปมันแต่เช้าสุดเนาะก็พอแล้วแหล้วเนาะคนห่อนได้คนอ้วนได้ซะ
อืม
แต่มื้อนี้กินข้าวกินน้ำนะบ่มื้อนี้นะ
กินแล้ว
กินกับหยังเนาะมื้อนี้
โอ้มื้อนี้อั่นออกไปอั่นเพิ่นออกไปซื้อหน่อไม้มาแกง
อืมเพื่อนสาวโสดกันยังซื้อหน่อไม้แกงอยู่บ่นี่กอหน่อไม้ไผสาวบ่ด้วยของเจ้าบ่
บ่อันนี้เป็นของอันข้างอันข้างบ้าน
อ๋อ
แต่ว่าบ่ได้อั่นเอากำแพงคั่นมีแต่อั่นน้ำธรรมดาน้ำมักจับ
เอาน้ำลวดน้ำมึกจับเนาะ
แม่น
อืม
กั้นไว้แต่ขึ้นนั้นปลูกหลอกแพร่หลอกหยังปลูก
มักม่วง
ทุกอย่างแก้วมังกรมังกรเนาะ
ใช้แกงก่อนเออ
นี่นะตามบ้านตาม
เออ
สาวเมยนี่บ่เห็นหยังเลย
หยังเนาะ คือว่าอันสถานที่คำย่ำแรงนี่ม่วนอยู่นี่เนาะแต่ว่าย่ำพลน่ะมันจะจืดคือว่าเอาดินไหม้มาใส่บ่นี่
บ่ได้เห็นหยังได้มากกดโทรศัพท์อย่างเดียว
แม่นแล้วก็ถมใหม่ เพราะว่าอันนั้นเด้ทางน้องมันเป็นน้องแล้วก็ถมครึ่งหนึ่งแล้วก็เลยลามถมออกมานี่แล้วมันเริ่มเป็นบวกตะมุตะมิ
ก็เลยยังบ่ถาวร
คัน แม่นยังบ่ถาวรของหมู่อิหยังก็ยังบ่ทันได้แล้วอิหยังก็มาดเดี๋ยวนี้มันเป็นโบกเป็นอีสังเลย
โดยให้เลี้ยงหมูแม่ได้จังไรชื่อว่าเลี้ยงเบิดครอบครัว
มีแต่แม่เพราะว่าส่วนหลายอยู่เรือนแบบกลางเว็นนี่สิบ่มีไผอยู่มีแต่แม่
อืม
พ่อก็ไปการน้องก็ไปการ และอันนี้
ทางเจ้ากับไปหันไปนี่ไปเฮ็ดเวียกของเจ้าแหล้วเนาะ
แม่นเฮ็ดเวียกส่วนตัว
ก็บ่มีผู้ใดอยู่เนาะ
ก็เลย
แม่นมีแต่
เลย
อืมโดยโดย
แม่
เราดูแลเป็ดใจไก่ได้อย่างไปเนาะ
เจ้ามันแหละ
ธรรมชาติบ้านนอกเขานั่นแหละก็คือเพิ่นบอกอะไรทางนมๆนะหรือว่าพังใดก็ได้บ่ได้ติหิเนาะหรือว่าอายุก็บ่ได้สำคัญ
แม่
แต่ว่าขอให้อายุสามสิบขึ้นไปนู่นแหละเพิ่นก็สิรับได้
แม่น
แม่นเพิ่นก็มักความเป็นผู้ใหญ่กว่าหั้นแหละเนาะ เพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นก็29ปีแล้วเนาะ
โดย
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 อีกบ่โดนก็30แล้วนี่ก็หาผู้ที่ว่าเป็นผู้ใหญ่กว่า มีความเป็นผู้นำดูแลเราได้เนาะ ผู้
แม่น
โดย
ที่ว่าเพิ่นแบบพร้อมที่สร้างสาอีหลีหั้นแหละ เพราะว่าทางเอื้อยนี่ก็มาเปิดใจในครั้งนี้ก็อยากหาคนที่ว่ามาเป็นคู่ชีวิตอีหลีหั้นแหละเนาะ
โดย
แม่น
ก็คือว่าถ้าช่องทางการติดต่อได้ซะแบบมีเฟซมีไลน์ครบสุดบ่
มีแต่เฟซแต่ว่าส่วนหลาย LINE บ่ได้ค่อยเล่นมีแต่เฟซ
อืม
กับ WhatsApp
แต่ว่าหากมีอยู่บ่ไลน์นะบ่ได้ค่อยเล่นนะบ่มีเลยบ่ได้ตั้งบ่
บ่ได้ตั้งเลย
อ่าก็คือบ่มีมีแต่สายสื่อสารกันมีแต่ทางบนแอปกับทางอันนี้เนาะ
ตั้งเฟซ Facebook นั่นแหละ
อืมโดยโดย
เฟซอืมก็สิได้เอาเมื่อแจกให้ทางหนุ่มๆขึ้นเนาะ
แม่นที่สนใจอยากโอ้ลมหั้นล่ะ
ถ้าขึ้นปล่อยคลิปออกไปแล้วบางทีขึ้นสนใจก็สิ เปิดโอกาสให้ทางหนุ่มๆเข้ามาในหัวใจของเพิ่นเนาะ จับจองหัวใจคล้องใจขึ้นไปเลย เพราะว่าจะได้เสียสละโสดกันทั้งคู่เนาะ
เจ้า
เพราะว่าโสดมานี่ก็เป็นเวลาโลนนานแล้วเนาะ
หลายปีแล้ว
อืมเป็นยังไงเสมยเสมยจะมีอย่างจะถามเพิ่นบ่
เออกระทางมาเลยเนาะคือว่าทางเพิ่นเจ้าสวัสดิ์ทางแล้วแบบเพิ่นหาอายุว่าอะไรนะ
ทำแล
ถามแล้ว
ก็ถามเบิดเนาะ
้ว
ถามหมดแล้วเนาะ
เออ
อืมเสมยก็
แต่คือทางเพิ่นก็บ่ได้พร้อมแบบสิไปอยู่กับผู้สาวแบบกับผู้บ่าวจ้ะ
พร้อมขึ้นก็คุยกันเบื้องก่อนถ้าเขาอกเข้าใจก็สามารถที่จะไปได้
อ๋อ
ขอให้หนุ่มๆที่ว่าฮักจริงใจอย่าอย่าตีขึ้นแค่นั้นน่ะเนาะขึ้นมามักคนที่ว่ามาตีขึ้นเนาะ
ไผสิมาตีง่ายได้เนาะมันบ่มีดอกผู้ใดสิตีอะเนาะก็คือเบิดในโลกในไผก็บ่มักหรอกเนาะเอาผู้ชายแบบเออแบบทำที่แรกก็คือว่าฮักมักเนาะแล้วผัดว่าต่อไปผัดว่าลงไม้ลงมือเนาะคันคือเฮาบ่ฮักบ่มักก็บอกกันดีๆเนาะ
แม่น
โอ้ย
อืมลูกมีพ่อมีแม่
อันนี้มันก็ขึ้นแต่กับบุญวาสนาเฮาอีกได้เนาะ
แม่น
แม่น
บางคนเคยได้เตะตีกับเตะตีได้เสมอ
อ๋อแบบก็
แล้วแต่เนาะ
เดี๋ยวว่าผิดใจหนึ่งเนาะ
แหกแนวใดได้แนวนั้น
แม่นแหกแบบไรไล่แบบนั้นขึ้นว่า
อ๋อแม่นเลย อืมแบบ
อืม
ผิดกันนิดหนึ่งลงไม้ลงมือก็บ่ไหวเนาะ
อยากลงโลกมันเคย มันเป็นนิสัยเนาะ
อยากตีได้สิเนาะ
ถึงสิบอกซอนก็คือเก่าคนเคยเห็นมาหลายคนได้แบบนี้หนนะจนได้ยังเถื่อ
แม่น
อืม
ก็จนได้พัดภาคจากกัน
อ๋อ
อันนี้คู่กรรมคู่เวรเขาเอิ้นนะเนาะ
เป็นไผๆก็บ่มักเนาะสาเหตุเนาะ
บ่สิ้นบ่สุดติ
เออคันว่าหนุ่มใดแบบว่าเป็นคนแบบใจโหดใจร้ายแล้วก็เซาติดต่อมาเนาะ
โดยเพราะว่าเฮินทั้งเฮินกับบ่บ่ฮับเนาะแบบนี้เนาะ
โอ้ไผ
คือว่าสาวโสดคนใดก็บ่ฮับแบบนี้นะถ้าเลือกได้นะเนาะ
แม่นทางทีมงานเราก็คือกันแหละเนาะ
แม่น
แต่ว่าในแรกๆหั้นนะน้ำตาลก็ยังอายหั้นนะตอนแรกๆหั้นนะ
โดยโดยโดยแม่นแล้วแม่นแล้ว
บ่แม่นสิเฮ็ดแบบอิหยังก็เขาเจ้าว่าอิหยังก็หว่านต้นสืบปลายบ่
เออ
แม่นก็สิสไตล์นั้นนั่นแหละเนาะเบิ่งทรงนี้เนาะ
หวานต้นจืดไป เอาวันนั้นยังเอาวันจืดยังจืดต้นบานปลายดีกว่านะ
มันก็สิโอเคกว่าเนาะ
โอเคกลัวได้สะ
แม่นแม่นเป็นไผกะทางเฮาก็สิบ่ว่าหยังหลายเนาะทางเฮาก็สิให้ทางเพิ่นก็อ่าสมหวังในความรักในครั้งนี้เนาะก็ถือว่ามาเถอะนะทนายก็ให้ได้สละโสดว่าซั่นซะเนาะ
อืม เลย เลยเลย เลยให้ขึ้นได้
สาธุสมพร
เออ
สละโสดจังสิให้
ปาก
แม่น
มาสัมภาษณ์ให้อีกเทื่อนึงเนาะ
แม่นก็คือว่าทางเจ้าคันสมมุติว่ามีคนถูกอกถูกใจนี่เพิ่นพร้อมแบบว่าฮักมักสิขอสิแต่งนี่คันว่าเพิ่นแบบอยากได้ลูกได้เต้านี่ก็สามารถเอาได้เนาะ
เจ้าได้
เออได้เพราะว่าเฮาก็อายุหลายแล้วเนาะ
อืม
แม่น
ก็มีเลย
ก็อยากได้ คนน้อยแล้วนะ
โอ้ยอยากได้ได้
เออ แม่นๆๆก็ทางเจ้าก็อยากได้แม่นบ่
อยากได้ อยากได้
ก็
เพราะว่าเพิ่นก็เห็น
ก็พร้อมเลยเนาะ
เห็นหมู่คู่มีเบิดแต่เนาะก็คือ
แม่น
ก็อยากมี
แม่นหมู่รุ่นเดียวบ่มีไผยังแต่ผู้เดียวนี่แหละ
อืมกาหันก็
นี
ก็เลยว่า
มีครอบครัวเบิดเลย
่
แม่นมีครอบครัวเบิด
แม่น
เหลือตกค้างแต่คนเดียวเนาะ
สิเขาสิเอาข้าวสางแล้วจังหวะ
เออแม่นความก็บ่เป็นหยังเนาะคนเราถือว่าเราได้ลูกอ่าหยังลูกลูกอ่า <laughs> ลูกซ่าก็ใครก็สิบ่ได้เนาะ
เลยเลยเลย
ยังหาพ่อพันธุ์บ่ได้เด้อจ้ะ
เลย
ก็จังได้ออกมาให้ทางทีมงานเราสัมภาษณ์ในมื้อนี้ก็เพื่อหาพ่อพันธุ์เด้อเนาะ
เฮ้
อืมถ้าหากมักทางเพิ่นก็ทักแชทมาทางเจ้าก็มีเฟซหรือ LINE บ่
มีแต่เฟซ
มีแต่
LINE บ่ได้เล่น
โอ้คิดว่าลิ้นอัน
เลย
LINE พร้อมเนาะอ่ะบ่เป็นหยังเราก็สิเอาแจกทางเฟซก็ได้เนาะแต่ว่าหนุ่มใดทางเบอร์ได้จะแจกบ่
เลย
เบอร์
เบอร์กดแอปบ่
แบบบ่แอปนี่นะ
เออแจกแจก
แจกเนาะทางเฮาก็สิบางคนเนี่ยหนุ่มอ่าเพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นก็ลิ้นคือการได้
อืม
WhatsApp ได้อืม WhatsApp บ
แม่น เมื่อนั้นเมื่อนั้นเพิ่น่ก็แชทมามาอยู่เรือน้ำมันเนาะแต่ว่าอยู่นี่วะ
เยอรมัน อยู่หยังซะวะรัสเซีย
อยู่รัสเซีย
เอ่
อยู่ประเทศรัสเซียเพิ่นทัดโทรมาค่ะว่าเอ้าว่าคือเด่นบนแอปได้ได้เพิ่นว่าเนาะสามารถก็บ่เข้าใจตรงนั้น
อ เอิ่ม แม่นบางเทื่อเพิ่นก็ต่างประเทศเพิ่นก็ลิ้น WhatsApp ก็หลายคือกันห้องมาหลายเนาะมันเป็นส่วน
เลยโดย
แม่น
ตัวเด้
โดย
เอ่อก็บ่ว่าระยะห่างเนาะทางเราก็สิได้ขอตัวอ่าจบคลิปหรือว่าลา FC หรือว่าพ่อแม่พี่น้องไปพร้อมกันกับทางสาวโสดเนาะ
เลย
อ่าถ้าว่าได้อ่าเบิ่งคลิปนี้หรือว่าหนุ่มใดสนใจก็ทักมาได้เนาะทางเราก็พร้อมแจกถ้าว่าทักมาทางอ่าคอมเมนต์เออแจกอันเฟซสาวโสดให้แน่แจกอัน
เลย โคเบอร์ซ้ำซี่เนาะ
แม่นขอเบอร์สาวโสดในบ่ได้เด้อทางเราก็สิบ่ให้มั่วได้เพราะว่าเราต้องแจกแบบส่วนตัวเด้
เขาบอกไปหลายคลิปแล้วเนาะ
เออถ้าเราแจกไปแล้วมันสิมีคนบ่ดีและเขามาหาเพิ่น
โดย โดย
เนาะ
แม่น
เราก็คัดให้ว่าซั่นซะเนาะอ่าโดยโดยก็หาผู้อันฮักแท้หั่นล่ะ
โดย โดย
เนาะโดยโดยโดยอ่ะทางเราก็สิได้ขอตัวลำลาเลยเนาะทางเราก็ขอขอบใจทางอาเอื้อยเพิ่นที่ให้ทางเราสัมภาษณ์ในมื้อนี้เนาะสวัสดีเนาะก็ให้สมหวังในความฮักเด้อเนาะ
โดย โดยโดยโดย โดยโดยสบายดี
โดยอาสบายดี